ว่าอีเต้นบ่ได้มักกวดวัดได้
สบายดีป้าลุงอะทุป้าลุงเด้อทุทุทุ ทุญาก่อนนะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งญาจอง อะทุป้าลุงเด้ออะ ทุ ก็จะกินขนมเลย มีอยากกินขนมแล้วมื้อนี้ เป็นไอ เสียงคนแซวแซวพี่น้องเลย เสียงคนแซวแซว ตี้ เท่าสิเอาอัน กระเล่นหน่อยก่อน ฮะ มะลิ
น้องลิลลี่เขาบ่อย
ซื้อลิลลี่บ่บัด
เอิ้นก็เล่นน้อย
อืม
มาเล่นมางาน
โอ้ยอันนี้ก็แล้วอันนี้ก็เห็ดแล้วลุง แม่นี่ก็ลิ้นโลดแหละ ลิ้นโลด แม่ผูกแขนพากันลิ้นอยากลิ้นก็ได้
ออกแต่กำออกแต่ไพ่แล้วบ่ดิ
เล่นแล้วเสียลอยไป
เสียงคนอึกกระทึกคึกโครมพี่น้องเลย เสียงคนแซวแซว <coughs> ออกแต่ไพ่บอก บอกคนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผูกตอกผูกคอตอกแขนพี่น้องเลย เจนน่ะแดงเป็นเซฟบ่เด้ เซฟกระทะ เหล็ก
ซอยสิ
ซอย
ซอยเช้าบ่ได้ยังบ่ได้
ซีนซีนงัวพันหนึ่งเนาะ
เบิ่งเบิ่งพันหนึ่งมาลาย
อืม
เอาละจักแม่จะผ่ายังบ่ได้ ร้อยกินแม่บ่ มาเร็วไม่มาขูดเลย
อืม
มาแล้วแม่พี่นางใส่ลายอะไร
แซ่บบ่เบิด ฮะ
โอ้ยใส่สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกำลังสิดาพี่
<laughs> ดาดซีน ดาดซีนงัวเผา
ซีนกับซีนว่าเผามันอยากสีดำๆเนี่ยคนบ่ได้ดำเท่าใดดอก
อืม อืม
เจ้าบายมันดำบ่ เอาแมวแม่
กระปุ่นจักโลเนาะนี่
แม่ ลายโล
อืมสิบห้าโลบ่
นี่นายนี่ นี่เด้อน้ำขปุ้นนี่เด้อบ่าวแลเอ้ย
เออ
มันเย็นมันยังมันห่อนเราไปแสะ ไม่ใช่เลย
เจนดำเบิร์ดกับปีปุ๊บหนึ่งก็ซื้อมาว่า
ข้าวกินข้าวกิน แซ่บบ่ กระปุ่นสิบห้ากิโล
ใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูด
บ่แม่นเจ้าใส่เบิร์ดบ่
อืม อืม เจอบ่ห้ามเย็บเปิ้
เมื่อไหร่บ่
ฮะ
เอา
ก็บ่ไล่ก็มี
กินข้าวปุ้นอิ่มก็ถ่ายคลิปต่อพี่น้องเวียกบ่งานการบ่สร้าง
สบายดีพี่น้องกำลังนอนพี่อ่ะเด้อ
อืมนอนเพลียว่าซั่น หรือสิเรียกอีกแบบหนึ่งก็ขี้งัว แต่ว่าเป็นการที่สุภาพคือเพีย
น้ำต้มสุกมานานบ่
ถูกไหม เอาเอาเห็ดน้ำแจ่วบ่อืมโถพี่น้องเอ้ยเจจันเราเห็ด นอนเพลีย
มีจองมาห้อยตักกูแน่ ไผสิชิม
คนเห็ดน่ะบ่ซิมบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืมกินบ่เป็น
คนคนเห็ดกินบ่ได้
ดูดิเสือดำเพิ่นมากินอันนั้น
คนเห็ดกินบ่ได้ อืม
เอาน้ำปลา
อันนี้ก็ บ่ได้อันนั้น
อืมเอาน้ำปลาใส่น้ำ
น้ำปลา
ซีมก่อนจะเอาใส่บ่
เราบ่ซิมแล้วอะ
เราบอกซีเราเสือมันในซีมือของเราอย่าพูด
อืม อืม
นี่นะบอกคนเอาไปเก็บไปซื้อน้ำเช้านะไปขายตลาดวันศุกร์นั่น
ซื้อน้ำไผ่นะ
อันนี้นะ
อืม
เมียเปาเลียนละหวานแสพูน
ก็เราซื้อมาแต่ตลาดบ่แม่นติว่านะ
บ่ละหวานแสพูน
ยองสองอันนะไปใส่บ่อตู
อ
อย่ามาถามอืย่ามาถาม
ม ผักกาดผักกาดหิน
แม่น
กินกับลาบ คั่นสมก็แซ่บ
ชิมไหม เฮ้ยของไผอันนี้ เขาก็ยังบอกอย่าเอาไปเด้อ
อืม
บ่เห็นบ่ผู้เจ้าครับผม อาชิม เออยังอีกเลย
เจ๊หน้าแดงสิซิม
ยังเค็ม
ซิมเอาคำใหญ่ๆก็จังสิฮู้รสชาติโอ๊ย
เอาน้ำต้มนะลง
เอาผักซิมนำ
ซิมคำใหญ่ๆแน่
อืมเอา
พักม่วนเขา
อืม
แจ่วกับบ่ปลาได้พี่น้องเอ้ย
สิซิมมิกะ
จุระบอตับยังบ่เห็นตับนะ
หาตับบ่เห็น
ซิมสกเหล็กพี่น้องเอ้ย
แต่งผ้าขาวผูกแขนได้บัดนี้
ยังบ่มาอันนี้สอน
มันจะตั้งนั่นหนึ่ง
โทรเอาเหล้าติย่านว่า ย่านเขาคิดว่าสวยเนาะ
แห้งอีกลงจังหน่อยเพราะว่าจังไหน พอพอพอ
ปาดเพิ่มอีกแล้วจ้องที่สองเอาแม่นหยังของชุมเจ้า
นั่นแหละเอาออกนี่เอาลงอีก
อืม
คือบ่อยากนัวอะไร
อืมบ่อยากนัวอีเลย
ขนาดเขาเอาลงนะพยังดึงมือเขาเมียน
อืม
มันลายแนวใส่ดิ
ใส่แป้งนัวใส่แจ่วบัดนี้
แก้วมึงน่ะใส่ผักบัวในครับ
ท้องเทิงให้มันยังเหลือแน่ได้ช่วยอย่าให้มันบดจังหลุมท้องเทิงนะ
บ่บ่เป็นหยังดอกบ่ได้ใส่ลายรุ่นนี้
น้อยๆ
อืม ใส่เบาๆอยู่ เลยเห็ดแห้งกว่านี้
ค่ะ
คันฐานะกับบ่เบิด
ตามกระปุ่นเมื่อคืนนี้
ใส่แจ่ว เอาหอมใส่แจ่ว ใส่แจ่ว
เอามาหอมๆมาใส่ เอามาปะว่ากระเทินในรูปในล่างแล้วบ่มือน่ะ
ก็คือว่าเขา
แจ่วมันก็เผ็ดคือแจ่วหั่นแหละพี่
เขาขัว
แล้ว
น้องโผปาด
เสือเฮานี่นะ
เขาขัวเขาขัวนะแม่จัน
ฮะ
เขาขัวคือบ่เฮาใด
บ่ครัวก็ได้แล้วพอแล้ว
นี่แต่เอาสวยหน่อย
เอ้ยเอาผักโปกหนาเรียบร้อยแล้วบ่มีปรุงแล้วบัดนี้นะ
แต่งเบิดเวลา
เบิดเวลาแล้วเอาผักโปกหนาไว้แล้ว
ซีมก่อนเด้อ
โอ้เขาเข้ามาเอาซิมซิมซิม
ชิมแล้วแล้วขวดนั้นละ
ซิมหลายๆคน
ชิมทำใหญ่ๆแน่
เป็นแนวใด สุกเหล็กนอนเพีย
แม่สิว่าจังใดสวยแหละ
น่ะ
ยัง
พี่นะตัวมันเข้มนี่
ตัวมันเค็ม
พอดี พอดี
ผักกินกันหลากหลายพี่น้องเอ้ย มีทางนอนพี่อะแล้วก็นะข้าวปุ้น โอ้แม่ใหญ่ท้องก็เห็ดเลย
แม่ท้องจะตุ่มกระซ้ำ
<laughs> อ่ะอีซ้ายก็มาเลย อันนี้ต้มแซ่บอืม ต้มแซ่บเครื่องในต้นอาดาด มีหลากหลายแนวกินเด้อค่ะ อันนี้คืออ่อมหวาย
อมไว้
นี่แหละข่อยของข่อยนั่นแหละต้นนี้แหละนี่ข่อยชอบต้นนี้
กองข่อย
แจ่วบ่แซ่บนะเพิ่นเห็ดแจ่วเห็ดนาง
อ่อมหวายขมๆพี่น้องเอ้ย
เห็นระบบน้ำไม่เฮามาไปกะละมือ
อ่อมหวายใส่ดูกหมู อืมต้มแซ่บเครื่องในเฮ้ย
ไม่เสร็จในมือนะ
เอาธงมาบ่ เจ้ามายังลูก ฮะ กินกระปุ่นบ่
มึงเออมาขอบัตรเติมเงินโอเคซัดรู้เรื่อง
กินกระปุ่นก่อนจังเอา บ่อยากกระปุ่นบ่อยากยังซะ
ยังยังสรุป
ตาตอนเกรงใจเจ้าบ่อันนี้นะเจ้าเห็นอะไร
เอาไปเอาซอยเด้อ พิมพ์ไปไว้ไว้
มีต้มแซ่บมีดาดมีแกงวายมีสกเหล็ก มีข้าวปุ้น
ลืมที่เราไหนมานี่เลย
ลูกมันก็บ่ได้ให้ได้ห้องพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันฮู้
ลูกเราบ่ได้ให้บ่ได้ห้อง
ดาดบ่ได้ชุบบ่
สุกแล้วดาดกับคันล้นให้เบิ่งดูเต็มๆเลยได้ขนาดตีนไก่นะ เฮ้ยแคท เขามึงคันล้นตีนไก่ขึ้นมาเบิ่งดู
เอาดาด
อารมณ์ตีนเบย
มีตีนนำเด้อ
ไม่ใช่เฮ้ย
บ่แม่นเจ๊จันกินเบิดแล้วบ่ซะเนาะ
เอ้ยเจ๊น่ะแดงหนาตีนผัดกินเว้ย
จะกินโปรตีนไหน
คันเฮาเว้าต่อไปเฮาเลยแหละสิได้กินตีนเขา
สุดท้ายนะพี่พี่พี่
เว้ามีแต่ว่าเขากินเฮาแหละสิได้กินตีนเขา
เดี๋ยวเจอเฮ้ย
เออ
โอ้ยขนมก็น้ำผงมานะน้ำผงมีของหวานกันเอามาปุ้นใจมันได้
เช้านะห้านกันแล้ว
สาวดังสาวเด่นแล้วตะกี้เนาะ
ว้ายว้ายอย่าเพิ่งต่อลูกผูกแขนน้องแล้วจังเอา ผูกแขนน้องแล้วจังเอาป้าก่อนลูก
แค่จะเอาหล่ะได้กินกี่เราก็จะได้กินนะแค่
ออกมาพี่ออกมาพี่
เอา
ผูกแขนพิธีแน่นอนเนาะพี่น้องผูกแขนออกแต่ไพ่ให้อยู่ดีไม่แห้งเสียเลือดเสียยาง
เสา และก็จะได้ผูกคอต่อแขน
ประเพณีบ้านเฮาก็สิแนวนี้ มันอายลูก
ลูกไม่ น้องมาให้เพื่อน ให้อยู่ดีมีแห้งผูกคอ
มาทางนี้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 
ลูกน้อยก็ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์กินข้าวแซ่บนอนหลับให้มีอายุวันนะสุขภาพพละมันยืนมันยืนสา
สาธุ มันนอนรับโพดจนมันบ่ฮู้มืออ่ะ
รับโพดก็มันแอบได้ไม่เป็นไงให้
ไปออกลูกออกออกได้เลยออกไป อืมทางเอ้ยน้อยๆจะแม่นมันฮู้ ปาดผม
เออพอที่
ไปซื้อจอกใหญ่ใส่ไปซื้อจอก
เป็นยังมาอีกแล้วลูกฉัน กอดเอากอดเอาผู้ไปหาพ่อใหญ่ผู้
มันมาไปซื้อจอก
จกจกพ่อใหญ่สีแดงสีดำก็จกมาผูกแขนลาน
แดงเอาไปกินเลย
<laughs> ไผกินของเจ้าใบแดงนะ
ใส่ในใส่
บ่มีขันเออขันอันนั้นแล้วเอาไข่ใส่น้ำปรุงแบะจักหน่วยเออ เออ
ขันกับหาใส่
ให้มันจับเอาแล้วก็ผูกแขนมัน น่านได้หาหมื่นแล้ว
เออ
ไปผุดไปจับเอาผู้เฒ่านะ
ผูกแขนหักจับแขนเนาเด้อจะได้ลูกได้เต้าเสียเลือดเสียยางกับให้แพ้เตือน กินข้าวแซ่บนอนหลับส่วนสมบูรณ์
ไงสำบักเบิ้นเพิ่งบ่ได้สู้สิเป็นบ่าวเด้ไหว
เออใครได้ไปใช้กันง่ายเอาใช่แล้วเมื่อวานนี่เขาไปหาเขาข้าวเดียวโอ้ย
อ่าให้คนนี้ให้ดีดีกว่าเฒ่ามาเยอะ
เออมาเยอะ
ผู้หับจับแขนเอาเด้อ
มาแห้งเดียว
น่านแม่ใหญ่สู้แล้วก็ผูก
ไว้ของนึง
เอิ้นมายืนของของเต้าเจ้าเด้อ
ในคู่
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุบอกแล้วมันกินเลย
อืมเอาไปถิ่มเอาไปถิ่มผู้นอกหน้าต่างผู้ได้ผู้
อยู่ได้มือนั้น
ผู้ไปถิ่มทางหลังบ้านผู้หน้าต่างผู้เห็นบ่ เขามาผูกเขามาผูก เอื้อยเอื้อยเฮาคือลายใบเทวะ ลูกไผ่ละฮักกับเขามาพี่น้อง อืม
ลูกสะใภ้หล่า
ลูกสะใภ้หลากับส้มว่าหลาอีลีมาที่หลังหมู่
โอ้ยนางลงมาแต่สาวๆคนมาถาม
ถ่าเจ้าเฉพาะจังเลยเข้ามา
มากระดูก จับแขน
อืม
เว้าเป็นไง
อืม
วาย
มันก็มาหน้าห้องตามันก็สิให้แก่สั่งสอนสั่งสอนลูกสะใภ้อย่างน้อย สั่งสอนยังลูกสะใภ้พ่อ
สั่งช้อนบัดซองนั่นแหละบ่ เออ
แหละ
ผูกให้พออีตี้น
อีตี้ก็มานั่งเฮียน
เอาเส้นยาวๆหน่อยเด้อ
แล้วก็ผูก เดียวกันน่ะ
ำพัวกระยับเขามาใกล้ๆในตี้ดำทางพี่เขาเจ้าผูกให้
ผูกผูกก่อนหัวมันกิ่ว
ไปออกลูกปะออก
ของอีน้อยน้อยนั่นน่ะ
โอ้ยกล้องเฮากับแม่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 สิตายเลย
ไก่ว่าบ่เรา
หึ
โอ้อีกได้เขามาบอกกูว่าเขามีของเจ้าเราอ่ะกูว่าเขาเจ้าหมดแล้วใครได้ยอนใครเบิ่งว่าจังสีต่างหากก็มี
เอาหมองเด้อ
เฮิงมือใด แต่พูดนะ
เออแต่เขาคน
เออ
เอาไปซีคนให้เขา
ยืนอย่ายืนเฉยๆเขาจะป้าหมอกันนะ
กะหูอยู่
กระปุ่นนี่ก็เก๊กาเด้
แต่งผ้าขาวเลยพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็คอล่าแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ส่องไอรินเรือป่ารู้ สบายดี